วันนี้เราจะฝากท้องตอนเช้าไว้ที่ห้องอาหารโรงแรม
แสงไม่สวยเลยนะครับ
มินิบาจัง เดี๋ยวนี้จะไปช้อปปิ้งในเมืองแบบจุกๆเลยจุกของจริงแต่ว่าก่อนที่จะไปช้อปปิ้งเราจะไปพิพิธภัณฑ์ลุงฮกแล้วก็ไปโตเกียวสกายทรีอีกรอบหนึ่งค่ะ มาเข้าลิฟต์ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราต้องไปตรวจอาร์
ผมไม่
ที พี ซี อาร์ก่อนใช่ใช่ใช่ต้องไปตรวจ
ผมมีอะไรให้ดู
เดี๋ยวต้องไป swab ก่อนนะคะเพราะว่า
เอาเข้าไปตั้ง
ก่อนกลับไทย
เห็นไหม
ด้วยความที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนกันพอเข้าไทยปุ๊บเนี่ยเราต้องยื่นผลตรวจให้เขาเผื่อเขาสุ่มตรวจเนาะ
ไอ้กล่อง ไอ้กล่องอะไร เนี่ยไหนใส่ ตายมาหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปดูกันว่าตรวจโควิดที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง ถ่ายเนี่ยเหรอคะโอ้ยทำไมที่ตรวจ
นะฮะ
พี ซี อาร์ ที่นี่น่ารักจัง
น่ารักใช่ไหมครับมีความมุ้งมิ้ง
มุงมิงมุงมิงคนนี้นี่มือหนักไหมเนี่ย เออถึงแล้ว โอ้ยน่ารักจังเลยที่ตรวจ พี ซี อาร์ ที่นี่เป็นน้องกระต่ายมุงมิงสุดๆสิ อ่ะมาทางนี้จ้า พี ซี อาร์
ขออนุญาตเอ่อพักผ่อนด้วยนะครับ
ค่ะ
はい、おはようございます。
ใช่แต่เรา
予約したのでですから、
ต้องเอาพาสปอร์ตให้ไปก่อน
はい。
ดูดูอะไร
あー、夕方と
นี่
結果できないの。
นี่ถูกแล้วมะมารู้ไหมตอนแรกเขาจะถ้าตรวจที่สนามบินเท่าไหร่รู้ป่ะมะสามหมื่นเยน แล้วนี่เท่าไหร่ห้าพันเยนมาตรวจในเมืองเธออย่าไปตรวจที่สนามบินเลย
จ่ายกันเองนะจ๊ะ どちらですか？
บอกกันใช่ไหม
ย้ายมาอีกที่หนึ่งมาอีกที่นะคะเพราะว่าที่ตะกี้เขาบอกว่าผลตรวจมันจะได้ไม่ทัน flight บินของเราเพราะว่า flight บินของเราคือห้าโมงเย็นไงแต่ผลตรวจมันออกสองทุ่มก็เลยย้ายมาอีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้ออกผลก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครที่แบบมาแล้วก็ต้องตรวจให้ดีต้องเช็คให้ดีนะคะว่าถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนแล้วคุณจะกลับประเทศไทยเนี่ยคุณต้องมี เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งคุณก็ต้องมาดูว่าสถานที่ที่คุณไปเนี่ยมันตรวจแล้วมันออกผลภายในกี่ชั่วโมง เพราะว่ามันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะอย่างตะเกียเขาบอกเลยว่าใช้เวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือว่าไม่ใช่เจ็ดสิบสองชั่วโมงประมาณสี่สิบชั่วโมง เพราะว่าเขาได้เมื่อคืนสองทุ่มก็เกือบเกือบสี่สิบชั่วโมงแต่ว่าที่เนี่ยค่ะก็คือประมาณห้าชั่วโมงก็ได้ผลละเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจอันนี้ดีๆ แต่แพงกว่านะ อืมแต่มันก็เร็วเลย
อ่า
ข้างๆก็จะเป็นคนตัวใหญ่ใช่ไหม เขาพูดว่าอะไรครับ
น้ำตาซึม โอ้โห
เสร็จแล้วเหรอ รอก่อนเดี๋ยวพ่อมาเรียก
ควง เข้าใจคำว่าไขควงไหม
อืมก็มาบอกแล้วว่าน่ากลัวมาก
กูบอกว่าทำจมูกบานๆ
ควง กันบานแล้วแต่เขาควง
แต่ทำไม่เป็นอ่ะเนี่ยเดี๋ยว
จมูกบานทำยังไง
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาดิมันบูลลี่กูกัน
โอ้
นี่ทำงี้
ติดติดติดมาเลยนะ
รอจ่ายเงิน
ใช่เห็น
คนละหมื่นเก้าก็ตีคนละสองหมื่นเยน
เจอเจอทางขึ้นไปเราจะ
เวลาตรวจของเขาถ้าตรวจเก้าโมงได้เวลานี้ตรวจเวลานี้ได้เท่านี้ตรวจเวลานี้ได้เท่านี้
เวลาสี่โมงสี่โมงห้าโมงครับเขาจะเมลมาที่ ส่งผลไปที่เมลแล้วก็เราก็เอาเมล
โอเคเดี๋ยวเขาส่งผลมาที่เมลเรา
ไป